ยุนหลิง ยูชาน และมกุราชกุมารใช้เวลาส่วนใหญ่ในมื้ออาหารเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆองครักษ์ส่วนตัวสองคนของมกุราชกุมารก็รู้สึกแปลกๆเล็กน้อยโดยเฉพาะเมื่อทั้งสามคนเริ่มพูดถึงทั้งสองคนในขณะเดียวกันยืนตรงเหมยก็เงียบตลอดเวลา แม้ว่าบทสนทนาจะพูดถึงเธอแต่เธอก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆให้เห็นเธอยังคงกินอย่างเงียบๆราวกับว่าเธอไม่ได้ยินอะไรเลยจากนั้นก็มียุนเซียที่พยายามฟังพวกเขาแต่ก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าพวกเขาพูดถึงอะไร หลังจากทานอาหารเสร็จยุนหลิงก็เช็ดริมฝีปากโดยผ้าเช็ดปากขณะที่เขาหันไปทางมากุราชกุมาร ท่านคิดยังไงเหรอมากุราชกุมารทำไมท่านถึงได้เข้าร่วมการคัดเลือกมังกรทองด้วยท่านคือมากุราชกุมารนะท่านได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากจักรวรรดิอยู่แล้วข้าไม่เห็นว่าจำเป็นที่จะต้องเข้ามาการคัดเลือกเลยด้วยนี่นะ มากุราชกุมารมองไปที่ยุนหลิงและครุ่นคิดสักครู่ไม่กี่วินาทีต่อมาเขาก็ตอบว่า อืมเพราะท่านพ่อของเจ้าเป็นนายพลและพ่อของยูชานเป็นผู้บัญชาการหน่วยของกองทัพข้าเดาว่าคงดีถ้าข้าบอกเจ้าเรื่องนี้เนื่องจากเจ้าเองก็รู้รายละเอียดอยู่แล้ว มากุราชกุมารพูดบางอย่างกับยุนหลิงและยูชานแม้ว่าจะมีผู้คนจำนวนมากในหมู่พวกเขาแต่พวกเขาก็ไม่ใช่คนแปลกหน้าสองคนนั้นเป็นองครักษ์ส่วนตัวของมากุราชกุมารส่วนอีกสองคนเป็นลูกสาวของยุนหลิง ยุนเสียและยีตงเหมยก็เป็นแม่ของลูกสาวของเขา แน่นอนว่ามากุราชกุมารนั้นคิดผิดยีตงเหมยนั้นเป็นเพียงผู้ดูแลของยุนเสียแต่เขาคิดว่าเธอเป็นคนรักของยุนหลิง เขาเองก็ไม่ผิดที่คิดไปแบบนั้นเนื่องจากยุนหลิงนั้นจะให้คำแนะนำบางอย่างทำไมพวกเขาคิดว่าเขาแหละยือตงเหมยนี่แหละเป็นสามีภรรยากัน เมื่อเป็นเช่นนั้นมกุราชกุมารจึงเปิดม่านพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อในกรณีที่มีคนแอบฟังพวกเขาซึ่งเขาเองก็พูดถูกเขาสังเกตเห็นว่ามีใครบางคนพยายามจะฟังพวกเขาจากนั้นเขาก็สร้างม่านพลังห้อมล้อมรอบตัวเขาเอาไว้เพื่อที่คนเหล่านั้นจะไม่ได้ยินอะไรเลย เมื่อทำสำเร็จแล้วเขาก็เริ่มพูดทั้งหมดว่า อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะว่าท่านพ่อของข้าใส่ใจเรื่องภาพลักษณ์มากเขาต้องการแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเมืองหลวงและราชวงศ์นั้นแข็งแกร่งที่สุดในจักรวรรดิทั้งหมด จักรวรรดิจีนนั้นเป็นจักรวรรดิดั้งเดิมหลังจากที่พิชิตอาณาเขตต่างๆในช่วงสงครามได้มาหลายครั้งมันก็ถูกรวมเข้ากลายเป็นจักรวรรดิเดียวกัน ในช่วงห้าร้อยปีที่ผ่านมาท่านพ่อพิชิตไปเจ็ดอาณาเขตและพวกมันก็ยังกลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิ แม้ว่าพวกเขาจะพ่ายแพ้ไปแล้วแต่ก็ยังไม่มีข้อตกลงกันในการคัดเลือกมังกรทองนั้นทายาทและสาวกของพวกเขาจึงจะต้องเข้าร่วมด้วย นั่นจึงถือเป็นเหตุผลที่ท่านพ่อสั่งให้ข้าเข้าร่วมและจัดการกับทุกคนในการแข่งขัน นี่คือการยับยั้งเหล่าคนที่คิดจะทำการก่อกบฏหรือก่อจลาจลนั่นเอง ท่านพ่อยังคาดหวังที่พวกเจ้าไว้เช่นเดียวกันยุนหลิงยูชาท่านพ่อต้องการให้เจ้าทั้งสองคนทำให้ดีที่สุดและแสดงให้ทุกคนเห็นว่าคนหนุ่มในเมืองหลวงของเรานั้นแข็งแกร่งแค่ไหน <laughs> ถึงไม่พูดข้าก็ทำเช่นนั้นอยู่แล้ว ยูชานกล่าวด้วยรอยยิ้มเขามองข้ามยุ่นหลิงและมกุราชกุมารจากนั้นพูดต่อว่า ในการคัดเลือกข้าจะเอาชนะคู่ต่อสู้ทุกคนที่ขวางทางของข้าแม้ว่าคู่ต่อสู้คนนั้นจะเป็นท่านมกุราชกุมารหรือว่ากระทั่งยุนหลิงก็ตาม โอ้ ยุนหลิงยิ้มเยาะ ข้าขอรับคำท้านี้ไว้แล้วกันนะ ยูชานมองไปที่ยุนหลิงอย่างไม่เกรงกลัวในขณะที่ยุนหลิงจ้องมองยูชานอย่างหยิ่งยโสประกายไฟดูเหมือนจะก่อตัวขึ้นระหว่างทั้งสองคนขณะที่เขาจ้องมองซึ่งกันและกันอย่างเอาเป็นเอาตาย ข้าดีใจนะที่พวกเจ้าทั้งคู่ตื่นเต้นท่านพ่อจะต้องยินดีอย่างแน่นอนเมื่อได้ยินเรื่องนี้อย่างไรก็ตามเจ้าทั้งสองสามารถต่อสู้เพื่อแย่งชิงอันดับที่สองรอได้เลยเพราะที่หนึ่งนั้นจะเป็นของข้าอย่างแน่นอน มากุราชกุมารประกาศกล่าวและดึงดูดความสนใจของพวกเขา อืมน่าสนใจดีนี่ ยุนหลิงพูดอย่างสนุกสนาน พวกเราทุกคนเป็นที่รู้จักในฐานะสามอัจฉริยะสูงสุดของเมืองหลวงแต่เราไม่เคยต่อสู้กันอย่างจริงจังมาก่อนข้าคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ผู้คนจะต้องรู้ว่าใครแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาพวกเราสามคน อืมนั่นเป็นความคิดที่ดีนะแต่เราไม่ควรทะเลาะกันเองในตอนนี้ให้เขาตัดสินกันดีกว่าว่าใครน่ะแข็งแกร่งที่สุดในการคัดเลือกมังกรทอง ยูฉานเสนอเขาจะถูกคัดออกถ้าหากเขาได้ต่อสู้กับยุนหลิงหรือมกุราชกุมารในตอนนี้นั่นคงลำบากสำหรับเขาเป็นอย่างมากเขาไม่ต้องการเปิดเผยความสามารถจริงๆของเขาในช่วงแรกไม่เช่นนั้นเขาจะเสียเปรียบในการแข่งขันรอบถัดไป ข้าเห็นด้วยให้เราได้สู้กันในการคัดเลือกมังกรทองก็ยังคงเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่สำหรับการต่อสู้ของพวกเรา นั่นเป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการต่อสู้ของเราแล้ว มากุราชุมานก็เห็นด้วยกับยูชานเขามีความคิดคล้ายๆกัน หากทั้งสามคนต่อสู้กันในตอนนี้ผู้แข่งขันคนอื่นจะสามารถตอบโต้พวกเขาได้เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น ยุนหลิงพยักหน้าเห็นด้วยกับพวกเขาเขาแค่เสนอการต่อสู้แบบไม่เป็นทางการเท่านั้นแต่ตอนนี้ไม่ต้องการที่จะสู้กับทั้งสองคนนี้เลยเช่นเดียวกันกับพวกเขาเขายังมีไม้ตายบางอย่างที่เขาอยากจะแสดงเฉพาะในการคัดเลือกมังกรทองเท่านั้น ยุนหลิงยิ้มแล้วกล่าวว่า งั้นก็จงจำไว้ว่าข้าจะไม่ออมมือให้พวกเจ้าทั้งสองแน่นอน ไปฝึกมาให้แน่ใจว่าเจ้าจะแข็งแกร่งพอ ไม่เช่นนั้นข้าอาจจะพลั้งมือฆ่าพวกเจ้าโดยไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะ <laughs> มากูราชุมานกระแอมดังๆยูชานเองก็เพียงหัวเราะเบาๆ ระวังคำพูดน้อยมันอาจจะนำหายนะมาสู่ตัวเจ้าก็ได้นะ ท่านพ่อพวกเขากำลังเยาะเย้ยท่านอยู่หรือเปล่า ยุนเซียถามขณะที่เธอขมวดคิ้วมองมากูราชกุมารและยูชาน เธอไม่แน่ใจแต่เธอรู้สึกว่าพวกเขากำลังทำแบบนั้นกับพ่อของเธอ ดวงตาของยุนหลิงกระตุก เยาะเย้ยเหรอใครจะกล้ากัน ถ้าใครพูดแบบนี้กับเขาอีกเขาคงตบหน้าไอ้โง่นั่นหงายไปแล้ว แต่นี่คือลูกสาวของเขาไม่มีทางที่เขาจะทำร้ายเธอลงแน่นอน มากุราชกุมารกำลังยิ้มกว้างพยายามอย่างเต็มที่ที่จะไม่หัวเราะเด็กหญิงตัวเล็กๆนี้ถามบุคคลที่น่ากลัวที่สุดคนหนึ่งในหมู่คนหนุ่มในเมืองหลวงว่าพวกเขาถูกรังแกหรือไม่ยุนหลิงผู้หญิงพยองจะถูกเยาะเย้ยทำไมมันตลกแบบนี้กันนะ ยูชานนั้นไม่ได้เก็บอาการแบบมากุราชกุมารเขาหัวเราะออกมาและเช็ดน้ำตาที่ไหลออกมาจากมุมตาของเขา แม้แต่ยือตงเหมยก็ยังแอบยิ้มก่อนที่เธอจะเข้ามาในเมืองหลวงพร้อมกับยุนเซียนั้นแม่ของยุนเซียได้สืบเรื่องราวของยุนหลินและตระกูลยุนอย่างละเอียด เมื่อเธอแน่ใจว่าพวกเขาจะไม่ทำอันตรายใดๆกับลูกสาวของเธอแม่ของยุนเซียจึงสั่งให้ยือตงเหมยพาเด็กหญิงตัวน้อยไปยังตระกูลยุนนั่นเอง ในการสืบเรื่องราวของเธอเกี่ยวกับยุนหลิงนั้นเขาเป็นคนประเภทที่มีความอดทนน้อยมากและมีอารมณ์ร้อนอย่างมากที่สุดหากใครก็ตามที่ดูถูกเขาเขาก็จะสวนกลับทันทีหลายคนเคยทำให้เขาแค้นใจในอดีตแต่พวกเขาทั้งหมดได้รับความทุกข์ทรมานด้วยน้ำมือของเขาทั้งสิ้น ตอนนี้ทุกคนก็รู้จักเขาไม่กล้ามีปัญหากับเขาอีกต่อไปเพราะกลัวว่าจะต้องทนทุกข์ทรมานกับเขา และชะตาเดียวกันกับคนที่เคยทำให้เขาแค้นใจก่อนหน้านี้นั่นเอง ยุนหลิงกำลังจะอธิบายลูกสาวฟังแต่ก็ถูกขัดจังหวะเมื่อจู่ๆไฟในสวนก็หรี่ลงอีกครั้งในขณะที่ไฟบนเวทีสว่างขึ้นคนที่ยืนอยู่กลางเวทีนั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากองค์ชายที่สี่นั่นเอง